เพื่อนๆครับ ผมขอเดาว่า วินาทีที่คุณกดเข้ามาดูคลิปนี้ หัวใจของคุณมันกำลังหนัก ใช่ไหมครับ มันอาจจะเป็นความรู้สึกอึดอัด เหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างจุกอยู่ที่หน้าอก ทุกครั้งที่เสียงแจ้งเตือนเงินออกดังขึ้น ทุกครั้งที่เห็นยอดหนี้ในแอปธนาคาร หรือทุกครั้งที่ต้องเดินผ่านตู้ ATM แล้วไม่กล้าแม้แต่จะเช็คยอดเงิน ผมรู้ครับว่ามันรู้สึกยังไง ความรู้สึกที่ต้องปั้นหน้ายิ้มให้คนรอบข้างเห็นว่าเราโอเค แต่ข้างในเรากำลังคำนวณในหัวตลอดเวลาว่า เงินที่เหลือจะพอถึงสิ้นเดือนไหม มันคือความเครียดที่เงียบเชียบที่สุด และมันกัดกินจิตวิญญาณเราได้รุนแรงที่สุด วันนี้ผมไม่ได้จะมาสอนให้คุณรวยเป็น10 ล้านในข้ามคืนนะครับ เพราะนั่นมันคือเรื่องเพ้อเจ้อในวันที่เรายังหายใจไม่ออกแบบนี้ สิ่งที่ผมจะชวนคุณทำในวันนี้ คือการหาทางออกแรก ทางออกที่จะทำให้คุณกลับมาหายใจได้ทั่วท้องอีกครั้ง โดยไม่ต้องรอให้ถูกหวยครับ ภาคที่ 2 เลิกวิ่งหาปาฏิหาริย์แล้วกลับมาหาความจริง Stop waiting for miracles เพื่อนๆครับ กับดักที่ใหญ่ที่สุดของคนที่กำลังลำบากทางการเงินคืออะไรรู้ไหมครับ คือการนั่งรอปาฏิหาริย์ครับ ถ้าได้โปรเจกต์นี้ฉันจะรอด ถ้าคนนั้นคืนเงินทุกอย่างจะจบ ถ้าหุ้นตัวนี้ขึ้นชีวิตจะเปลี่ยน เพื่อนๆครับ ความหวังแบบนั้นมันคือยาพิษในคราบขนมหวานครับ เพราะมันทำให้คุณฝากชีวิตไว้กับสิ่งที่คุมไม่ได้ และพอมันไม่เกิดขึ้นตามที่หวัง คุณจะยิ่งดิ่ง ยิ่งพัง และยิ่งเกลียดตัวเอง วันนี้ผมไม่ได้จะมาสอนให้คุณรวยเป็น10 ล้านในข้ามคืนนะครับ เพราะนั่นมันคือเรื่องเพ้อเจ้อในวันที่เรายังหายใจไม่ออกแบบนี้ สิ่งที่ผมจะชวนคุณทำในวันนี้ คือการหาทางออกแรก ทางออกที่จะทำให้คุณกลับมาหายใจได้ทั่วท้องอีกครั้ง โดยไม่ต้องรอให้ถูกหวยครับ ภาคที่ 3 สู้กับสัตว์ประหลาดกระดาษ Facing the Paper Monster ขั้นตอนแรกที่โหดร้ายที่สุด แต่ได้ผลที่สุด คือการลุกขึ้นมาสู้กับสัตว์ประหลาดกระดาษครับ นั่นคือบรรดาสลิปบัตรเครดิต ใบแจ้งหนี้ และยอดค้างชำระทั้งหมดที่คุณซุกไว้ใต้พรมมานาน ผมรู้แค่คิดจะเปิดดูมือคุณก็สั่นแล้ว แต่เชื่อผมไหมครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ยอดหนี้ แต่คือความไม่รู้ครับ ทำพิธีเผชิญหน้า คืนนี้เอาพู่กันหรือปากกามาหนึ่งด้าม กระดาษเปล่าหนึ่งแผ่น เขียนมันออกมาให้หมดครับ หนี้เพื่อนเท่าไหร่ หนี้แบงค์เท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ห้ามหลบตาตัวเลขเหล่านั้นเด็ดขาด วินาทีที่คุณเขียนยอดรวมออกมา คุณอาจจะอยากร้องไห้ จงร้องครับ แต่สังเกตอะไรไหมครับ ทันทีที่คุณรู้ตัวเลขที่แน่นอน ความฟุ้งซ่านมันจะลดลง สัตว์ประหลาดที่เคยดูตัวใหญ่เข้าบ้านในความคิดคุณ พอเขียนลงกระดาษ มันก็แค่ตัวเลขตัวหนึ่ง และตัวเลขคือสิ่งที่จัดการได้ครับ ภาคที่ 4 กลยุทธ์หยุดเลือด Stop the bleeding เมื่อเรารู้ยอดแล้ว ทางออกแรกไม่ใช่การหาเพิ่มเป็นหลักครับ คือการหยุดเลือด Stop the bleeding ครับ หลายคนพยายามหาถังน้ำใบใหญ่มาเติมน้ำในถังที่รั่ว เหนื่อยแทบตายน้ำก็ไม่เคยเต็ม เพราะคุณลืมอุดรูรั่วครับ รูรั่วบางอย่างมันไม่ได้เกิดจากความจำเป็น แต่มันเกิดจากความกลัวเสียหน้า การจ่ายค่าสมาชิกที่คุณไม่ได้ใช้ การกินหรูเพื่อให้เพื่อนเห็นว่าเรายังโอเค หรือการซื้อของแก้เครียด ทั้งที่มันจะทำให้คุณเครียดกว่าเดิมในวันรุ่งขึ้น ในทางออกแรกนี้ คุณต้องเป็นศัลยแพทย์ที่ใจแข็งที่สุดครับ ตัดทุกอย่างที่ไม่ใช่ลมหายใจออกไปก่อน ไม่ใช่เพื่อจะลำบากไปตลอดชีวิต แต่เพื่อรวบรวมพลังงานทั้งหมด กลับมาจัดการกับต้นตอของปัญหาจริง ๆ จงภูมิใจในความประหยัดของคุณในวันนี้ เพราะมันคือสัญลักษณ์ของการมีอำนาจเหนือตัวเองอีกครั้งครับ ภาคที่ 5 ชัยชนะ 1%ของวันนี้ The 24 Hour Victory เพื่อนๆครับ ทางออกแรกของชีวิตการเงินไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณปลดหนี้ได้กี่แสนครับ แต่วัดกันที่ว่าวันนี้คุณมีสติเหนือเงินแล้วหรือยัง ถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะไม่ซื้อของตามอารมณ์ได้หนึ่งชิ้น นั่นคือชัยชนะครับ ถ้าวันนี้คุณกล้าโทรไปเจรจาขอยืดหยุ่นหนี้กับเจ้าหนี้ได้หนึ่งเจ้า นั่นคือชัยชนะครับ ถ้าวันนี้คุณนอนหลับได้โดยไม่ต้องกังวลถึงวันพรุ่งนี้ เพราะคุณมีแผนแล้ว นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ อย่าไปมองเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไป 10 ปีเลยครับ มันไกลไป มองแค่ 24 ชั่วโมงถัดจากนี้ทำให้มันเป็นวันที่คุณคุมเกมได้ แม้จะเป็นแค่เกมเล็กๆ ก็ตาม คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นขี้ข้าของตัวเลขครับ คุณเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต และทางออกแรกมันเริ่มขึ้นในใจคุณตั้งแต่วินาทีที่คุณตัดสินใจว่าจะเลิกหนี ในภาคต่อไป เราจะมาคุยกันเรื่องการสร้างรายได้จากสิ่งที่เหลืออยู่ ในวันที่เราคิดว่าเราไม่มีอะไรเหลือเลย เราจะขุดสมบัติในตัวเราออกมาได้อย่างไร สู้ไปด้วยกันนะครับ ผมอยู่ข้างคุณเสมอ
ภาคที่ 6 ศิลปะการเจรจาเพื่อลมหายใจ The Art of Negotiating for Air เพื่อนๆครับ หลังจากที่เราเห็นตัวเลขสัตว์ประหลาดกระดาษกันไปแล้วในภาคก่อน วันนี้เราจะทำสิ่งที่หลายคนกลัวที่สุด แต่เป็นทางออกที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือการเดินเข้าไปคุยกับเจ้าหนี้ครับ ใจเย็นๆครับ ผมรู้ว่าคุณอยากจะหนี คุณอยากจะปิดมือถือ คุณอยากจะหายตัวไป แต่เชื่อผมไหมครับ การเงียบคือการฆ่าตัวตายทางการเงินที่ช้าที่สุดและทรมานที่สุด เพราะในขณะที่คุณเงียบ ดอกเบี้ยมันไม่เคยเงียบครับ มันตะโกนและกัดกินคุณอยู่ทุกวินาที กฎข้อแรกของ Growth Man 1%คือ ห้ามโกสเจ้าหนี้เด็ดขาด พนักงานธนาคาร หรือแม้แต่เจ้าหนี้นอกระบบ เขาก็เป็นมนุษย์ครับ เขากลัวที่สุดคือการติดต่อไม่ได้ เพราะนั่นหมายถึงเขาจะเสียเงินก้อนนั้นไป แต่ถ้าคุณเดินเข้าไปหาเขาด้วยความจริงใจ พร้อมกับความจริงในมือ คุณจะเปลี่ยนจากคนที่เป็นเหยื่อ กลายเป็นคู่สัญญาทันที 6.1 สคริปต์เปลี่ยนชีวิต เวลาคุยกับแบงค์ไม่ต้องไปขอโทษแบบคนขี้แพ้ครับ ให้พูดแบบคนที่จะแก้ปัญหา บอกเขาไปตรงๆว่า ตอนนี้ผมมีปัญหาชั่วคราว ผมไม่ได้จะหนี แต่ผมจ่ายยอดเดิมไม่ไหว เราจะปรับโครงสร้างหนี้กันยังไงได้บ้าง ขอหยุดดอกเบี้ย ขอจ่ายแค่เงินต้น ขอขยายเวลา จำไว้นะครับ การที่เขาช่วยคุณให้ผ่อนรอด มันดีกับเขามากกว่าการที่เขาต้องฟ้องคุณ จงกู้คืนอำนาจในตัวคุณกลับมา การมีหนี้ไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนเลวครับ มันแค่ทำให้คุณเป็นคนที่มีภารกิจต้องสะสาง แค่นั้นเองครับ ภาคที่ 7 การสละเรือเพื่อรักษาชีวิต Lightening the boat เพื่อนๆครับ บางครั้งทางออกแรกมันไม่ได้อยู่ที่การหาเงินมาเพิ่ม แต่มันอยู่ที่การตัดใจจากสิ่งที่เราคิดว่าจำเป็นทั้งที่มันกำลังฉุดเราลงเหว ผมอยากให้คุณมองไปรอบๆตัวครับ รถคันนั้นที่คุณผ่อนจนหลังอาน เพียงเพื่อจะขับไปโชว์คนที่คุณไม่ได้ชอบหน้า กระเป๋าแบรนด์เนมเหล่านั้นที่คุณซื้อมาเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าในใจ หรือแม้แต่บ้านหลังใหญ่เกินตัวที่กลายเป็นกรงขังคุณไว้กับโอที
ในวันที่เรือกำลังจะจม กัปตันที่ฉลาดจะสั่งโยนทองทิ้งเพื่อรักษาชีวิตคนครับ คุณต้องกล้าที่จะลดระดับชีวิตตัวเองลงครับ ขายสิ่งที่ขายได้ ปิดหนี้ก้อนที่ดอกเบี้ยแพงที่สุด แล้วคุณจะพบความลับข้อหนึ่งว่า การไม่มีรถขับมันไม่ตายครับ แต่การไม่มีข้าวกินและนอนไม่หลับเพราะหนี้มันตายทั้งเป็น อย่ากลัวเสียหน้าครับ หน้าตาที่เราพยายามรักษาด้วยเงินที่ไม่มีอยู่จริง มันคือหน้าตาที่ปลอมที่สุด จงกล้าที่จะเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีหนี้ นั่นคือความเท่ที่แท้จริงของโลกยุคนี้ครับ ภาคที่ 9 การสร้างอาณาเขตแห่งความลับ Financial Boundaries เรื่องนี้สำคัญมากครับ ปัญหาการเงินของหลายคนไม่ได้เกิดจากตัวเอง แต่เกิดจากคนรอบข้าง การเป็นคนใจดี การเป็นตู้ ATM ของที่บ้าน หรือการถูกเพื่อนยืมเงินแล้วไม่คืน ในวันที่คุณกำลังหาทางออกแรก คุณต้องใจดำให้เป็นครับ ผมเรียกมันว่า การตั้งค่าเขตแดนทางการเงิน Financial Boundaries คุณต้องกล้าบอกความจริงกับครอบครัวว่า ตอนนี้ผมกำลังวิกฤต ผมช่วยไม่ได้จริง ๆ ผมรู้มันรู้สึกเหมือนเราเป็นคนอกตัญญู มันรู้สึกเหมือนเราเป็นเพื่อนที่ไม่ดี แต่ฟังผมนะ คนจมน้ำช่วยคนจมน้ำด้วยกันไม่ได้ครับ ถ้าคุณฝืนช่วยในขณะที่ตัวเองก็จะไม่รอด สุดท้ายคุณจะจมลงไปพร้อมกันหมดทั้งบ้าน จงรักษาออกซิเจนของคุณไว้ก่อน ทำให้ตัวเองรอด ทำให้ตัวเองมั่นคง เมื่อวันหนึ่งที่คุณยืนได้อย่างแข็งแรง วันนั้นคุณจะช่วยพวกเขาได้มากกว่าเดิมเป็น10เท่า การปฏิเสธในวันนี้คือการแสดงความรักที่รับผิดชอบที่สุดครับ ภาคที่ 10 จุดเริ่มของความสงบสุข The First Mile of Peace เพื่อนๆครับ เราเดินทางกันมา 10 ภาค จากความกลัวสู่การเผชิญหน้าและการลงมือทำ ทางออกแรกของชีวิตการเงินไม่ได้จบที่การมีเงินล้านครับ แต่มันจบที่วันที่คุณมีสติและมีรอยยิ้มกลับมากลืน วันที่คุณตื่นมาแล้วไม่ต้องเช็คยอดเงินด้วยความหวาดระแวง วันที่คุณกินข้าวกับครอบครัวได้ โดยไม่อิ่มความทุกข์ ผมอยากให้คุณจำความรู้สึกในวันที่คุณแย่ที่สุดไว้ให้แม่นครับ ไม่ใช่เอาไว้เจ็บปวด แต่เพื่อเอาไว้เป็นเชื้อเพลิง บอกตัวเองว่า ฉันจะไม่กลับไปอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ทางออกแรกมันไม่ใช่ประตูเปิดปุ๊บ เจอทุ่งลาเวนเดอร์ปั๊บครับ แต่มันคืออุโมงค์ยาวๆ ที่คุณเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายทาง ตราบใดที่คุณยังเดิน ตราบใดที่คุณไม่หยุดนิ่ง แสงนั้นจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จงภูมิใจในก้าวเล็กๆ ของคุณในวันนี้นะครับ คุณไม่ได้สู้เพื่อเงิน แต่คุณกำลังสู้เพื่ออิสรภาพของจิตวิญญาณคุณเอง ผมเชื่อมั่นใน
ภาคที่ 11 กับดักของความกตัญญูที่กินเลือด The Debt of Kindness เพื่อนๆครับ มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากคุยกับคุณแบบตรงไปตรงมาที่สุด เรื่องที่ไม่มีใครกล้าพูดในที่สาธารณะ นั่นคือเรื่อง ความกตัญญูที่มาพร้อมกับภาระทางการเงิน ในสังคมเรา เราถูกปลูกฝังว่าการเป็นลูกที่ดี คือการเลี้ยงดูพ่อแม่ การช่วยเหลือน้อง การแบกรับปัญหาของที่บ้าน นั่นเป็นสิ่งที่งดงามครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันผิด แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อความกตัญญูนั้นถูกขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกผิด guilt driven และมันกำลังดึงคุณให้จมน้ำไปพร้อมๆกัน คุณเคยไหมครับ ที่ต้องแอบร้องไห้ตอนโอนเงินก้อนสุดท้ายในบัญชีให้ที่บ้าน ทั้งที่รู้ว่าพรุ่งนี้คุณไม่มีค่ารถ คุณเคยไหม ที่ต้องไปกู้นอกระบบมาให้คนในครอบครัวไปใช้หนี้ที่เขาไม่ได้ก่อ ถ้าคุณกำลังอยู่ในวงจรนี้ ผมอยากบอกคุณว่า คุณไม่ใช่คนอกตัญญูครับ คุณแค่กำลังเป็นมนุษย์ที่พยายามทำหน้าที่จนเกินกำลัง 11.1 การสร้างวงล้อมป้องกัน The Protection Circle ทางออกแรกของปัญหานี้ไม่ใช่การเลิกให้ครับ แต่มันคือการให้เท่าที่หัวใจคุณจะไม่พัง คุณต้องกล้าที่จะพูดความจริงกับที่บ้านครับ ไม่ใช่การบ่น ไม่ใช่การด่า แต่คือการกางสมุดบัญชีให้เขาดูครับ บอกเขาว่า ผมรักแม่นะ แต่ตอนนี้ผมมีเท่านี้จริง ๆ ถ้าผมให้มากกว่านี้ เดือนหน้าผมจะโดนไล่ออกจากหอ เชื่อไหมครับ หลายครั้งที่ครอบครัวกดดันเรา เป็นเพราะเขาไม่รู้ว่าเราลำบากขนาดไหน เขาเห็นเราทำงานในกรุงเทพ เขาคิดว่าเราสบาย การสื่อสารความอ่อนแอของคุณออกมา คือการให้โอกาสเขาได้รักและปกป้องคุณในฐานะพ่อแม่เช่นกัน อย่าแบกโลกไว้คนเดียวจนหลังหัก เพราะถ้าคุณพังที่พึ่งสุดท้ายของพวกเขาก็จะพังไปด้วย ภาคที่ 12 ปีศาจของการเปรียบเทียบในโลกโซเชียล The Monster of Social Media เพื่อนๆครับ คุณเคยสังเกตไหม บางทีเงินเราก็พอนะ ชีวิตเราก็โอเคนะ จนกระทั่งเราเปิด Facebook หรือ Instagram ขึ้นมาไถ จู่ๆกาแฟแก้วละ 40 บาทที่เราถืออยู่ มันก็ดูจืดชืดขึ้นมาทันที เมื่อเห็นเพื่อนลงสตอรี่กินโอมากาเสะ จู่ๆรถคันเดิมที่ขับดีมาตลอด 5 ปี มันก็ดูเก่าและน่าอาย เมื่อเห็นเพื่อนถอยป้ายแดง นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่า ภาษีความอยาก comparison tax ที่เราจ่ายให้กับอัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียทุกวันโดยไม่รู้ตัว 12.1 การทำดิจิทัลดีท็อกซ์ทางการเงิน ทางออกแรกของภาคนี้ ง่ายมากแต่ทำยากที่สุด คือ การเลิกดูชีวิตคนอื่น แล้วกลับมาดูลมหายใจตัวเอง คุณต้องเข้าใจก่อนว่า สิ่งที่เขาโชว์ในสตอรี่ 15 วินาที มันคือไฮไลท์ของชีวิตเขา เขาไม่ได้โชว์ตอนที่เขาเครียดเรื่องบิลเครดิต เขาไม่ได้โชว์ตอนที่เขาทะเลาะกับแฟนเรื่องหนี้สิน ถ้าคุณเอาเบื้องหลังที่แสนวุ่นวายของคุณไปเปรียบเทียบกับเบื้องหน้าที่แสน perfect ของเขา คุณแพ้ตั้งแต่วินาทีแรกแล้วครับ ลอง unfollow page ที่ทำให้คุณรู้สึกอยากได้ในสิ่งที่ยังไม่จำเป็น ลองปิดแจ้งเตือนแอปช้อปปิ้งที่ชอบเด้งมาตอนดึกๆ แล้วคุณจะพบความจริงที่มหัศจรรย์ว่า เมื่อคุณไม่เห็นสิ่งที่คนอื่นมี คุณจะเริ่มพอใจในสิ่งที่คุณเป็น เงินในกระเป๋าคุณจะเหลือเยอะขึ้นทันที เพียงแค่คุณปิดหน้าจอครับ ภาคที่ 13 เงินกับความสัมพันธ์ Money and Relationships เพื่อนๆครับ เขาว่ากันว่า เรื่องที่คู่รักทะเลาะกันมากที่สุด ไม่ใช่เรื่องมือที่สามแต่คือเรื่องเงิน เรามักจะถูกสอนว่าความรักมันคือเรื่องของหัวใจ แต่ในโลกความเป็นจริง ความรักมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของเศรษฐกิจด้วยครับ การที่คุณและคนรักมีความลับทางการเงินต่อกัน การที่คุณแอบสร้างหนี้ หรือการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบกภาระอยู่คนเดียว มันคือระเบิดเวลาที่จะทำลายความสัมพันธ์ในที่สุด ทางออกแรกสำหรับคู่รัก ไม่ใช่การหาเงินให้รวยล้นฟ้าครับ แต่มันคือการเปิดใจคุยเรื่องตัวเลขให้เหมือนคุยเรื่องกับ
ภาคที่ 14 ทักษะการปฏิเสธอย่างมีชั้นเชิง The Power of Saying No เพื่อนๆครับ มีคำหนึ่งคำที่ถ้าคุณพูดเป็น เงินคุณจะเหลือเพิ่มขึ้นเป็นหมื่น คำนั้นคือคำว่า ไม่ NO คนไทยเราเป็นคนขี้เกรงใจครับ เพื่อนชวนไปปาร์ตี้ เกรงใจจังไปก็ได้ ทั้งที่ต้องรูดบัตร เพื่อนมาชวนทำธุรกิจขายตรง เกรงใจจัง สมัครไว้ก่อน ทั้งที่ไม่ชอบ ญาติขอยืมเงิน เกรงใจจัง ให้ไป ทั้งที่ตัวเองก็ลำบาก ความเกรงใจคือศัตรูตัวฉกาจของความมั่งคั่งครับ 14.1 วิธีปฏิเสธโดยไม่เสียเพื่อน การปฏิเสธไม่ใช่การใจร้ายครับ แต่มันคือการซื่อสัตย์ต่อตัวเอง คุณสามารถพูดได้ว่า เฮ้ย ขอบใจที่ชวนนะ แต่ช่วงนี้กูมีภารกิจต้องเคลียร์หนี้ว่ะ เอาไว้กูรอดแล้วเจอกัน คนที่เป็นเพื่อนแท้ของคุณ เขาจะตบไหล่คุณแล้วบอกว่า เออ สู้ๆนะมึง ส่วนคนที่หายไปเพียงเพราะคุณไม่เลี้ยงเหล้าหรือไม่ให้ยืมเงิน นั่นคือการคัดกรองขยะออกจากชีวิตคุณครับ การปฏิเสธคนอื่นคือการตอบตกลงกับอนาคตของตัวเอง จงหวงแหนเงินทุกบาทของคุณเหมือนหวงแหนหยดน้ำสุดท้ายในทะเลทราย เพราะในวันที่คุณลำบาก คนที่คุณเกรงใจเหล่านั้นมักจะเป็นกลุ่มแรกที่หายตัวไปครับ ภาคที่ 15 รางวัลเล็กๆ ระหว่างทาง The Psychology of Small Wins เพื่อนๆครับ การใช้ชีวิตการเงินแบบตึงเครียดตลอดเวลา มันเหมือนการวิ่งมาราธอนโดยไม่หยุดจิบน้ำเลยครับ สุดท้ายคุณจะตะบะแตก แล้วกลับไปใช้เงินประชดชีวิตจนพังกว่าเดิม ผมไม่เชื่อในการประหยัดแบบอดมื้อกินมื้อจนไร้ความสุข เพราะมนุษย์เราไม่ใช่เครื่องจักร เราต้องการรางวัลเพื่อบอกให้สมองรู้ว่าที่เราพยายามอยู่นั้นมันคุ้มค่า 15.1 วิธีฉลองแบบไม่จนลง ทางออกแรกของภาคนี้คือ การออกแบบรางวัลราคาถูกแต่ความสุขสูง หรือ High Joy Low Cost ถ้าเดือนนี้คุณคุมงบได้ตามเป้า แทนที่จะไปฉลองด้วยอาหารมื้อละ 3,000 ลองซื้อไอศครีมรสโปรดมานั่งกินหน้าทีวีดูซีรีส์ที่คุณชอบ หรือขับรถไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่ไหนสักแห่งดู จงเรียนรู้ที่จะฉลองความสำเร็จเล็กๆ ครับ การลดหนี้ได้ 1,000 บาทก็คือความสำเร็จ การปฏิเสธของเซลส์ได้หนึ่งครั้งก็คือความสำเร็จ ความสุขไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทางเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่การอนุญาตให้ตัวเองยิ้มได้ ในระหว่างที่เดินอยู่ในอุโมงค์ที่มืดมิด จำไว้นะครับ การเดินทางไกล หัวใจที่เบิกบานสำคัญพอๆกับรองเท้าที่แข็งแรงครับ
ภาคที่ 16 การลงทุนในสินทรัพย์ที่ฆ่าไม่ตาย The Unstoppable Asset เพื่อนๆครับ เราคุยเรื่องการอุดรูรั่ว เรื่องการเจรจาหนี้ เรื่องการประหยัดกันมาเยอะแล้ว แต่ถ้าคุณเอาแต่ประหยัดอย่างเดียว ชีวิตคุณก็จะแคบลงเรื่อยๆ จนเหลือตัวนิดเดียว ทางออกแรกที่ยั่งยืนที่สุด ที่จะทำให้คุณไม่ต้องกลับมาวนเวียนในวงจรหนี้สินอีก ไม่ใช่การมีหุ้นหมื่นล้าน ไม่ใช่การมีอสังหาริมทรัพย์100ห้อง แต่มันคือการลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้ แม้ในวันที่โลกเกิดวิกฤต หรือธนาคารล้มละลาย สินทรัพย์นั้นคือ ทักษะและสมองของคุณครับ 16.1 กฎของการเป็นเป็ดที่บินได้ The Specialist versus the Generalist
หลายคนบอกว่า ฉันไม่มีเวลาเรียนรู้อะไรใหม่หรอก แค่ทำงานหาเช้ากินค่ำก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ผมเข้าใจครับ แต่นี่คือกับดักของการทำงานหนักแต่ยากจน The Hard Working Poverty Trap ในที่ทำงานที่ใครๆก็ทำได้ ค่าตัวคุณจะถูกกำหนดโดยตลาด และคุณจะถูกกดราคาอยู่เสมอ แต่ถ้าคุณยอมสละเวลาเพียงวันละ 1%คือแค่ 15-30 นาที เพื่อฝึกทักษะที่ยากขึ้นมาอีกนิด แต่เป็นที่ต้องการ จากคนที่ขับรถเฉยๆ กลายเป็นคนที่ขับรถและสื่อสารภาษาอังกฤษได้ จากคนที่ทำบัญชีเฉยๆ กลายเป็นคนที่วิเคราะห์งบเพื่อลดภาษีได้ ส่วนต่างของทักษะเพียงนิดเดียวนั่นแหละครับ คือจุดที่เงินวิ่งเข้าหาคุณเอง จงจำไว้ว่า รายได้ของคุณจะโตตามการเติบโตของคุณเสมอ ถ้าอยากให้กระเป๋าตังค์หนาขึ้น คุณต้องทำหัวใจและสมองให้หนาขึ้นก่อนครับ 16.2 ความรู้ทางการเงินคือเกราะป้องกันตัว เพื่อนๆครับ ความไม่รู้ทางการเงินคือภาษีที่แพงที่สุดในโลก การที่คุณไม่รู้ว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตคิดยังไง การที่คุณไม่รู้ว่าประกันแบบไหนคุ้มค่า การที่คุณไม่รู้ว่าภาษีที่จ่ายไปขอคืนได้ไหม เงินเหล่านั้นไหลออกจากกระเป๋าคุณไปทุกปี เพียงเพราะคำว่าไม่รู้ ทางออกแรกในภาคนี้ ผมขอให้คุณลงทุนกับหนังสือหรือคอร์สเรียนฟรี เดี๋ยวนี้ความรู้ระดับโลกมันอยู่บน YouTube มันอยู่บนหน้าจอมือถือคุณแล้ว เลิกไถดูดราม่าแล้วเปลี่ยนมาไถดูวิธีบริหารเงิน วินาทีที่คุณรู้ทันกติกาการเงินของโลกใบนี้ คุณจะเลิกเป็นเหยื่อ และเริ่มเป็นผู้เล่นในเกมนี้อย่างเต็มตัวครับ ภาคที่ 17 ปมเรื่องเงินจากวัยเด็ก เพื่อนๆครับ บางครั้งปัญหาการเงินที่เราแก้ไม่หาย มันไม่ได้มาจากเลขคณิต แต่มันมาจากแผลในใจตอนเรายังเด็ก คุณเคยเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องเงินไหม คุณเคยถูกปฏิเสธของเล่นที่อยากได้ พร้อมคำพูดว่าเรามันจนไหม หรือคุณเคยถูกสอนว่า เงินคือรากเหง้าของความชั่วร้ายหรือเปล่า นี่คือโปรแกรมจิตที่ฝังลึกอยู่ข้างในครับ บางคนพอมีเงินปุ๊บ ต้องรีบใช้ให้หมด เพราะลึกๆ กลัวว่าเงินมันจะหายไปเหมือนตอนเด็ก บางคนไม่กล้ารวย เพราะกลัวว่าถ้ารวยแล้วจะเป็นคนไม่ดีเหมือนที่เคยได้ยินมา นี่คือภาวะวินาศกรรมตัวเองทางการเงินครับ 17.1 การเยียวยาเด็กน้อยในใจคุณ ทางออกแรกของภาคนี้ คือการให้อภัยอดีตของตัวเองครับ หันไปบอกเด็กน้อยคนนั้นในใจคุณว่า ไม่เป็นไรนะ ตอนนั้นเราไม่มี แต่ตอนนี้เราหาได้แล้ว เงินไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เงินคือน้ำใจ เงินคือโอกาส และการมีเงินไม่ได้ทำให้เราเป็นคนเลว เมื่อคุณปลดล็อกปมทางอารมณ์ที่ผูกติดอยู่กับเงินได้ คุณจะพบว่าการเก็บออมมันง่ายขึ้น การหาเงินมันลื่นไหลขึ้น เพราะใจคุณไม่มีเบรกมือคอยดึงไว้ตลอดเวลาอีกต่อไปแล้ว จงรวยเพื่อพิสูจน์ว่า คนดีๆ อย่างคุณก็มั่งคั่งได้ครับ ภาคที่ 18 พลังของคำว่า พอดี The power of enough เพื่อนๆครับ ในโลกที่ตะโกนบอกเราตลอดเวลาว่า ต้องมากกว่านี้ ต้องรวยกว่านี้คำที่ทรงพลังที่สุดและหายากที่สุด คือคำว่า พอคำว่าพอ ไม่ได้แปลว่าให้หยุดขยัน ไม่ได้แปลว่าให้หยุดฝัน แต่หมายถึงการมีจุดยืนที่ชัดเจนว่า เท่าไหร่คือความสุขของเราจริง ๆ โดยไม่เอาไม้บรรทัดของคนอื่นมาวัดชีวิตตัวเอง คุณรู้ไหมครับ หลังจากจุดหนึ่งที่รายได้ครอบคลุมพื้นฐานชีวิตแล้ว เงินที่เพิ่มขึ้นไม่ได้ให้ความสุขเพิ่มขึ้นในสัดส่วนเท่าเดิม การกินอาหารมื้อละ 10,000 บาท อาจไม่ได้อร่อยกว่ามื้อละ 500 บาทถึง 20 เท่า การนอนบนเตียงแสนแพง ก็ไม่ได้ทำให้คุณหลับลึกกว่าเตียงนุ่มๆธรรมดา ถ้าใจคุณไม่สงบ ทางออกแรกในภาคนี้คือ การหาจุดเหมาะสมของตัวเองให้เจอ เมื่อคุณรู้ว่าเท่าไหร่คือพอ คุณจะเริ่มชนะเกมการเงินทันที เพราะคุณจะไม่ต้องวิ่งไล่ล่าตัวเลขที่ไม่มีวันจบสิ้น คุณจะมีเวลาไปทำอย่างอื่นที่เงินซื้อไม่ได้ และนั่นแหละครับ คือความมั่งคั่งที่แท้จริงครับ
ภาคที่ 19 สร้างระบบเงินไหล Automating Your Freedom เพื่อนๆครับ มนุษย์เรามีความตั้งใจ Will Power จำกัดครับ ถ้าคุณต้องใช้แรงใจทุกเดือนในการตัดสินใจว่าจะออมเงินเท่าไหร่ สุดท้ายคุณจะแพ้ความอยากและไม่ได้ออมเลย ทางออกแรกที่คนรวย 1%ใช้ ไม่ใช่การมีวินัยที่เหนือมนุษย์ครับ แต่มันคือการสร้างระบบที่ทำงานแทนเขาครับ 19.1 การตัดไฟแต่ต้นลม
ง่ายที่สุดคือการทำระบบหักอัตโนมัติ Automation ให้เงินออมมันไหลออกจากบัญชีเงินเดือน ก่อนที่คุณจะทันได้เห็นมัน วินาทีที่คุณไม่เห็นเงิน คุณจะไม่คิดจะใช้ครับ เราปรับตัวเก่งกว่าที่คิดครับ ถ้าเงินหายไป 1,000 2,000 ตั้งแต่วันแรก สุดท้ายเราก็จะใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยเงินที่เหลือเอง ให้ระบบเป็นวินัยแทนคุณ ให้เวลาทำงานแทนคุณ แล้วคุณจะพบว่า ความรวยมันสร้างได้ด้วยนิสัย ไม่ใช่แค่โชคลาภครับ ภาคที่ 20 บทสรุปสู่แสงสว่าง The Dawn of New Life เพื่อนๆครับ เราคุยกันมาถึงภาคที่ 20 จากจุดที่มืดที่สุด จนตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณเริ่มเห็นแสงอรุณที่ขอบฟ้าแล้ว ทางออกแรกของชีวิตการเงิน จริงๆ แล้วมันสรุปได้สั้นๆ แค่ประโยคเดียวครับ นั่นคือ การกู้คืนอำนาจในมือคุณกลับมา เงินไม่ใช่เจ้านายคุณ หนี้ไม่ใช่เจ้าชีวิตคุณ และอดีตที่ผิดพลาดไม่ใช่คำพิพากษาของคุณ คุณคือสถาปนิกของชีวิตตัวเอง ทุกลมหายใจเข้าออกของคุณ คือโอกาสในการเริ่มใหม่เสมอ พรุ่งนี้ตื่นมามองหน้าตัวเองในกระจกแล้วบอกว่า ขอบใจนะที่สู้มาขนาดนี้ จากนี้ไปเราจะเดินไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริงด้วยกัน ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ที่ภาคไหนของชีวิต จงจำไว้ว่า ทางออกมีอยู่เสมอ ขอแค่คุณอย่าปล่อยมือจากตัวเอง ไปคว้าอิสรภาพของคุณคืนมานะครับ คุณคู่ควรกับมันที่สุด สวัสดีครับ